เรื่องหลอน ภาพวาดที่ไม่ยอมเปลี่ยนหน้า ของตกแต่งมือสอง พินย้ายเข้าอยู่ในคอนโดเก่าแถบชานเมืองเพื่อประหยัดงบ เธอซื้อของตกแต่งจากร้านของเก่า และได้ภาพวาดขนาดใหญ่กรอบทองคร่ำโบราณ ภาพผู้หญิงผิวซีดในชุดขาว ยิ้มแผ่วเบาเหมือนเศร้าปนสุข เจ้าของร้านให้มาฟรี พร้อมบอกเพียงว่า อย่าแขวนใกล้ห้องนอนก็พอครับ พินไม่ได้ใส่ใจ แขวนมันไว้ตรงโถงทางเดินหน้าห้องเธอพอดี เธอมองตามชั้นทุกคืน คืนแรก ขณะปิดไฟเดินผ่าน พินรู้สึกเหมือนสายตาจ้องมาจากภาพ แต่เมื่อหันไปดู ผู้หญิงในภาพยังคงนิ่ง ทว่าตาคู่นั้นจ้องตรงมาหาเธอ ไม่ได้มองเฉียงเหมือนตอนแรก ภาพที่เปลี่ยนไม่ได้ วันรุ่งขึ้นพินรู้สึกอึดอัด จึงตั้งใจจะเปลี่ยนภาพในกรอบนั้น แต่เมื่อแกะหลังกรอบออก กลับพบเพียงผืนผ้าใบเดียว ไม่มีรอยตัด ไม่มีแผ่นรอง เหมือนภาพนี้ถูกวาดโดยตรงลงบนกรอบเอง เธอลองใช้สีพ่นทับ วันรุ่งขึ้น สีใหม่หลุดเป็นแผ่น เหมือนมีใครแงะกลับมาเป็นหน้าเดิม ทุกคนเห็นหน้าเดียวกัน เพื่อนที่มาเยี่ยมพูดพร้อมกันว่า เธอเอารูปใครมาวางไว้แหละ หน้าน่ากลัวชะมัด แต่เมื่อพินลองถามรายละเอียด ทุกคนบรรยายหน้าผู้หญิงในภาพได้เหมือนกันทุกอย่าง ทั้งที่คนละช่วงเวลา แม้แต่เพื่อนที่ไม่เคยมาที่ห้อง แค่เธอส่งภาพถ่าย เขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นมายืนปลายเตียง ภาพที่ติดตาม เมื่อพินตัดสินใจนำภาพไปทิ้ง เธอทิ้งลงถังขยะหลังหอในคืนวันฝนตก เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพแขวนกลับเข้ามาที่จุดเดิม เปียกน้ำ ฝุ่นเปื้อนกรอบ แต่ตายังสด จ้องมาเหมือนเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจึงนำไปเผาทิ้งกลางแจ้งในวัด ทั้งไฟไหม้หมด จนเหลือแต่เถ้าถ่าน แต่เมื่อกลับถึงห้อง ภาพแขวนอยู่ตรงเดิม สีซีดลงนิดหน่อย เหมือนเหนื่อยกับการเดินทาง ใบหน้าในฝัน คืนนั้นพินฝันว่าเธอนั่งอยู่ในห้องวาดภาพ ตรงหน้าคือผืนผ้าใบเปล่า แต่ในมือเธอกลับวาดภาพผู้หญิงคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งใบหน้าในภาพก็ค่อยกลายเป็นใบหน้าของตัวเธอเอง เมื่อเธอตื่นขึ้น ในภาพวาดที่แขวนอยู่ตอนเช้า ผู้หญิงในภาพมีรอยยิ้มที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และดวงตานั้นเหมือนกำลังดีใจที่ได้อยู่ที่นี่อีกครั้ง